เช้าหนักเข้าไปอีกกับอดีตคดีพระอาจารย์คม ยักยอกเงินวัด 180 ล้านบาท แถมยังสารภาพเคยเสพเมถุนกับอดีตเจ้าอาวาสภายในกุฏิของวัด แถมยังเคยแอบแซบกับพระลูกวัดอีก2รูปด้วยกัน มันจะฉาวงการสงฆ์ขนาดนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลังจากตำรวจกองปราบเข้าจับกุมนายคมคงแก้ว อดีตพระอาจารย์คม และนายวุฒิมาหรือพระหมอ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรี วัดดังจังหวัดโคราช รวมทั้งนางสาวจุฑาทิพย์ น้องสาวของอดีตพระอาจารย์คม ร่วมกันยักยอกเงินวัดมากกว่า 180 ล้านบาท ล่าสุด อดีตพระอาจารย์คมและน้องสาว ให้การยอมรับว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนเงินของวัดไปเข้าบัญชีของน้องสาวจริงๆ เงินบางส่วนก็นำไปเก็บไว้ที่บ้าน แต่ก็ยืนกรานปฏิเสธว่าไม่ได้มีเจตนาโกงเงินวัดตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด แต่จะโอนเงินของวัดไปเข้าบัญชีตัวเองทำไมนั้น ก็ยังไม่ได้บอกเหตุผล แต่สำหรับพระหมอนั้นสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้ง3คนถูกควบคุมตัวอยู่ที่กองปราบ โดยวันที่ 8 พฤษภาคมนี้จะนำไปฝากขังที่ศาลอาญาคดีทุจริต ส่วนทำไมสารภาพไม่ตรงกัน ก็คงต้องไปเถียงกันเองในคุก เจ้าหน้าที่ตำรวจยังรายงานว่าความคืบหน้าในการติดตามทรัพย์สินของวัดที่ถูกแก๊งอดีตพระอาจารย์คมยักย้ายถ่ายเทไปนั้น รวมความเสียหายเท่าที่ตรวจสอบเจอในขณะนี้ยังอยู่ที่ประมาณ 180 ล้านบาท คือพบเงินสดที่เก็บไว้ในบ้านก็ปาเข้าไป 51 ล้านบาทแล้ว ตรวจดูในบัญชีเงินฝากก็มีอีกประมาณ 130 ล้านบาท รวมยอดแล้วก็ 180 ล้านบาทนั่นเอง แต่ช่วงนี้มันเป็นวันหยุดราชการทำให้ตรวจสอบอะไรไม่ได้มากนัก สัปดาห์หน้าคาดว่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ อีกทั้งอดีตพระอาจารย์คมยังสารภาพด้วยว่าตัวเองมีพฤติกรรมเสพเมถุนกับพระหมอระหว่างที่เป็นพระนี่แหละ ทั้งคู่สารภาพว่าก็เคยแอบแซบกันภายในกุฏิของวัดจริง ยังไม่เกรงใจผ้าเหลือง นอกจากนี้ยังมีพระลูกวัดอีก2รูป ฆราวาสอีก1คน ก็เคยมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับอดีตพระอาจารย์คมด้วยเช่นกัน โดยพระลูกวัดทั้ง2รายก็สึกหนีไปแล้วตามระเบียบ สำหรับเรื่องนี้แพรรี่ไพวันวรรณบุตรได้ออกมาโพสต์บอกไว้ว่าพระบางรูปวางท่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์สอนให้คนลดละแต่ตัวเองยักยอกเงินบริจาค100 ล้านรวมทั้งยังได้โพสต์ภาพคำคมของอดีตพระอาจารย์คมว่าคนมารยาสาไถมีมากอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าไม่ควรไว้ใจคนที่แกล้งทำสงบเสงี่ยมคนสมัยนี้หน้าอย่างหลังอย่างเพื่อกอบโกยลาภยศสุขสรรเสริญต่างๆโอวาทธรรมโดยพระอาจารย์คมก็ไม่รู้ว่าเป็นการสอนหรือบอกพฤติกรรมตัวเอง แล้วชาวบ้านแถวนั้นที่เคยนับถือจะรู้สึกยังไงพอทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปสัมภาษณ์ส่วนใหญ่ต่างก็ตกใจเมื่อได้รู้ข่าวเพราะอดีตพระอาจารย์คมนั้นภาพรวมเป็นพระหนุ่มที่น่าเลื่อมใสปฏิบัติตนดีสงบเสงี่ยมเคร่งในธรรมะอย่างต่อเนื่องจัดระเบียบภายในวัดก็เป็นสัดเป็นส่วนแบ่งโซนพื้นที่ของพระกับพื้นที่ผู้มาปฏิบัติธรรมหลายคนก็เคยนิมนต์ไปประกอบพิธีทางศาสนาเจอข่าวแบบนี้ก็ตกใจแทบทำอะไรไม่ถูก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ